สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนน้องๆมาทำข้าวผัดปลาเค็มทำง่ายอร่อยด้วย ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ข้าวสวย2ถ้วย ปลาเค็มทอดตามชอบ ก้านผักคะน้า กระเทียมสับ น้ำมันพืช ซอสหอยนางรม หอมแดงซอย พริกขี้หนูและมะนาวค่ะ คราวนี้เรามาเริ่มผัดกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชพอประมาณนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ เราจะผัดจนกระเทียมเหลืองเล็กน้อยนะคะ คราวนี้เราก็ใส่ปลาเค็มที่เราเตรียมไว้ ใส่มากน้อยตามชอบเลยค่ะ เอาลงไปผัดให้เหลืองๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยก้านคะน้าค่ะ เราจะไม่ผัดให้สุกนะคะ เราจะให้ยังคงความกรอบอยู่ค่ะ คราวนี้ก็ใส่ซอสหอยนางรม1ช้อนนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ แต่ไม่ต้องใส่มากนะคะ เพราะปลาเค็มมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ผัดไม่ให้คะน้าจนสุกนะคะ ให้ยังคงความกรอบอยู่ แล้วเราก็ตามด้วยข้าวสวยเลยค่ะ คราวนี้เราก็ผัดต่อไปไม่ให้ข้าวจับตัวเป็นก้อนนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ข้าวยังคงความเป็นเม็ดอยู่นะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ เพื่อตัดความเค็มเล็กน้อยค่ะ เสิร์ฟด้วยหอมแดงซอย พริกขี้หนูและมะนาว เป็นอันเสร็จเมนูข้าวผัดปลาเค็ม ทำง่ายอร่อยด้วย หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ